โอ้ลูกพ่อไปนั่งอะไรตรงนั้น ไปแต่พ่อเราเดินไปหาลูกก่อนละ เฮ้ยไปไปไปเล่นไงเนี่ยเฮ้ยหยิบลูกได้เหรอฟึบ <laughs> แล้วดูหน้าลูกดิ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรลูก
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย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  เออพอก่อนพอก่อนลูกลูกอย่าเพิ่งเต้นตอนนี้ไป ไปลูกนั่งซ่วมเปล่า นั่งเปล่า นั่งดีๆที่นั่งดีๆเฮ้ย <laughs> ปิดฝาตะโครกได้มั้ยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นมอยู่นี่นี่เองไปหยิบนมปึ๊บ ไปกลับไปหาลูก ลูกรอก่อนแต่พ่อกำลังเอานมไปให้แล้ว ไปไปขึ้นห้องไปหาลูกลูกรอพ่อก่อนรอแป๊บนึงนมมาหาแล้วไป เอานมเปล่า ปึ๊บ ไปลูก ไปเปล่าเอ้า ลูกอย่าบอกนะลูกอะขี้แตกแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย เขียวมาเชียวไปนั่งรออยู่นี่นะลูกแต่พ่อไปเอาแพมเพิร์สมาเปลี่ยนฮะ ไปไปฟึบ เอา ลูก ลูกเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ลูกพ่อเป็นนินจานี่เองเท่จริง เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวลูกนั่งนี่ก่อนนะ ปึ๊บ ลูกเขาอยู่ข้างในข้างในมันอุ่นนะ เข้าไปเข้าไปลึกๆนั่นแหละเข้าไปเข้าไป ปิดฟึบ เอาลูกพ่อ ลูกพ่อร้อนเปล่าอากาศช่วงนี้มันร้อนๆนะลูก เฮ้ย เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไปลูกพ่อพ่อมารับแล้วฟึบเฮ้ย
ตัวเอง
ไปลูกพ่อนอนสบายดีเปล่า ไปไปไป แต่พ่อเราพาไปเราไปนอนที่ดีๆแล้ว ดูหน้าสิยิ้มมีความสุขเชียว ไปไปแต่พ่อปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้วกัน ฟึบ ปิดดิปิดเอ้ยลูกยังอยู่ไหม ยังอยู่นะยังอยู่นะ ปิดประตูให้ลูกแล้วเดี๋ยวพ่อไปดูทีวีแล้วเจอกันลูกรัก ไปไปไปดูทีวีดีกว่า ลูกร้องเกิดอะไรขึ้นลูกพ่อไปแล้วเฮ้ยไปลูกลูกร้องแล้วไปลูกพ่อกำลังขึ้นไปหาลูกแล้วรอก่อน เอ้าลูกพ่อพ่อแล้วเอ้าลูกพ่อ ลูกพ่อไปอยู่ลูกพ่อไปไหน
Nope.
เย้ลูกพ่อวาร์ปอีกแล้วลูกพ่ออยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเอ้ามาอยู่นี่นี่เอง ฟึบ เขย่าก่อน <laughs> ใช่ลูกพ่อจริงมั้ยเนี่ยเฮ้ยใช่ลูกพ่อคนเดิมมั้ยน่ะลูกพ่อคนเดิมเขาทนไฟได้นะ <laughs> ปิดอีกรอบแล้วกัน ไปลูกพ่อนอนแล้วเดี๋ยวพ่อจะไปดูบอลต่อแล้ว ไปเจอกันละกันปิดประตูปึ๊บ